สวัสดีครับ ผมตั้ม วิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆ มาดูเขาดำนากันนะครับ ที่ตำบลบ้านติ้วนะครับ <laughs> รีบดำมาครับ
ออกกล้องนะ
โอ้ย ดำกันหลายเนาะทางเนี้ย
เป็นข้าวอันนี้นะ ข้าวซ้ำซ้อน
เหรอ หาเบิ่งยากเลยนะ ดำนาเดี๋ยวเนี้ <laughs> ไปเห็นแต่ทางจังหวัดเลยอะ มีแต่นาดำอะ ทางจังหวัดเลยอะ
มี 2 ปีผ่านมานี่เพิ่นไปหว่านกัน แล้วบัดนี้มันเป็นข้าวดีดหลาย
อ๋อ
ซั่นน่ะ กินบ่ได้ ถ้าเขาเฮ็ดกิน
โอ้ โอ้ สิย่างลงไปก็เกรงใจขี้ดิน บ่เปียกเหรอวะ มื่นคลัด ล้มปั๊บลงนี่ ห้ามได้ไปเลยนะ อุ้ย อุ้ย โอ้ มาฮอดวันนี้แหละ บ่ไปฮอดพุ้นดอก เปลี่ยนหลาย <laughs> โอเคครับ ก็หาดูกันได้ยากนะครับ เดี๋ยวนี้ไอ้ดำนานะครับ ลงแขกดำนานะครับ นี่ก็น่าจะมารับจ้างหรือ น่าจะมารับจ้างกันนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยว <laughs> ไฮ่นี่ก็แม่นติเนี่ย ครับ แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับเนี่ย นาตรงนี้น่าจะไม่ถึงไร่นะครับ เขาแบ่งเป็นคันเป็นคันไปนะครับ ไปลากก้าตินะ นึกว่าลากก้า โอ้ โอ้ย หมวกก็บ่ได้เอามาเนาะ
แดดกำลังออกฮ้อน
โอ้ ยามบ่ถ่ายก็บ่แดด
นั่งในฮ่มเพิ่นว่า
นั่งอยู่ฮ่มก็บ่เห็นคนดำแล้วเนาะ ใส่จักมัดเนี่ย ไฮ่หนึ่งเนี่ย
สองแถวนี่เพิ่นใส่ 200 แถวละ
เหรอ
100 มัด จ้างคนดำ จ้างคนหลกเอา
โอ้
จ้างคนหลกมัดละ 5 บาท
อ๋อ เหมาบ่ บ่ เอ้ย มัดคนละ
มัดละ 5 บาท
อ๋อ
แล้วก็มาจ้างดำ คันถ้าเหมาที่เพิ่นสิหลกคนดำ
อ๋อ มัดละ 5 บาทนี่จักคนหลกอะ
แล้วแต่คนมาหลก
เนอะ แล้วแต่สิเอาเงินไปแบ่งกันล่ะบ่
บ่ ก็ไผได้จักมัดก็คิดเอา
โอ้ ของไผของมัน
ผู้ใดได้น้อยก็ได้ 500 บาท
แป๊บเดียวก็มาพี้แล้ววะ ทางนั้นอะ แป๊บเดียวก็มาทางนี้แล้ววะ
สั่งกล้วยไม้ก็ได้ ฮ่มได้นะ สมาเด้อบุญเนาะ อย่าให้คนรอโดนเด้อ
<laughs>
คนรอท่าอยู่ สมา สิบ่ได้เข้ากล้องเด้อนะ
โอเคครับ ก็เก็บบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ นะครับ บรรยากาศดำนานะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านติ้วนะครับ ก็มีให้เห็นอยู่นะครับ แต่ก็น้อยนะครับ ที่หล่มสักจะเห็นคนดำนา ส่วนมากก็จะเป็นนาหว่านนะครับ น้อยมากๆ ที่จะได้เห็นแบบนี้นะครับ
จะได้ถ่ายวิดีโอนำเพิ่น เออ มาเต็ม มาเต็มนะ
เอา แล้วไฮ่นั้นเดี๋ยวบ่ดำติ บ่ คนละเจ้าติ โอ้โห นี่แถวสองแถวนี่วะเนี่ย โอ้โห
โอ้ จะมานี่บ่เห็น ขึ้นไปจะได้บ่มา
เอาดำตันทางกันอีออกได้ตินั่นล่ะ เอากินไปเถอะ ชิวๆ แม่นหยัง
กางฮ่มให้
โอ้ย บ่ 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 บ่เป็นหยัง
จะเห็นฮ่ม
ขอบคุณครับ ยาซีดครับ ยาซีด แต่นาดำนี่มันดี มันบ่ค่อยมีหญ้าเนาะ บ่คือนาหว่าน นาหว่านหญ้าหลาย เราได้ซ้ำบ่เนี่ยคันหั่นน่ะ
บ่ได้ซ้ำนะถ้าซ้ำมันบ่เน่า
บ่ บ่
ถ้าน้ำบ่มัดความมันนะ
อืม
ตรงนั้นเป็นโก้เลยเขานะ
บ่
ดำแล้วเราก็ไม่ได้ไปจุดกระโปงกระป๋องเมื่อวานนะ
<laughs> วานนี้โอ้ย ต้องเฝ้าละบ่เฝ้าบ่ได้ละ
ว่างแล้ว อย่างบ่ดำทั้งเมียคนนี้มันเจ้าผู้เดียวนะ
นี่นาเจ้าบ่เนี่ย นาเจ้าบ่ครับ
เออ
โอ้
มีแนวกิน
เด้ โอ้ยเข้ามันหน้าเราบ่เห็นน้ำ <laughs> ทางใดว่าติ
สองให้
นะเข้ามันหน้าเราบ่เห็นน้ำวะ
กินน้ำบ้าแบบนี้ เห็นน้ำตัวบ้าแบบนี้
นะครับเจ้าของนาเจ้าของนา โอเคครับก็ นาดำนะครับข้อดีก็คือ หญ้าจะไม่ค่อยมีนะครับนาดำก็ ประมาณนี้นะครับแต่ว่านาหว่านนะครับนาหว่านก็จะเป็นนาข้างๆกันนี้นะครับก็ หญ้าก็จะเยอะนะครับ นาหว่านนี่ ดำแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับก็เดี๋ยว ดำแล้วก็ดูแต่น้ำนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมาก ดูน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ คงจะไม่มีอะไรมากนะครับก็ พาเพื่อนๆนะครับมา ดูบรรยากาศนะครับ โอ้ <laughs> ครับ ก็จะเป็น ภาพที่หาดูกัน น่าจะค่อนข้างยากนะครับในปัจจุบันนี้นะครับก็ ส่วนมากเขาก็จะทำนาหว่านนะครับก็ เป็น วิถีชีวิตที่น่า อนุรักษ์ไว้นะครับหรือว่า